คุณหมอคะ วันนี้ขอกลับเร็วหน่อยนะคะ วันนี้มีธุระกับแฟนค่ะ
อืม วันนี้ไม่ค่อยมีคนไข้ด้วย กลับก่อนเลยก็ได้ครับ
นี่คือคลินิกเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอที่หมอพงศักดิ์หมอหนุ่มที่ประจำอยู่ได้มาสองปี ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาให้รักษาจะเป็นคนแก่กับเด็กและจะรักษาโรคง่ายๆถ้าเป็นกรณีที่ร้ายแรงก็จะค่อยส่งไปโรงพยาบาลในตัวจังหวัด โดยช่วงนี้เป็นช่วงที่เทศกาลประจำปีผู้คนส่วนใหญ่เลยอยู่ที่ลานวัดทำให้วันนี้ไม่ค่อยมีคนไข้สักเท่าไหร่
คุณหมอ คุณหมอครับ อ้าว เข้ามาได้เลย มาที่ห้องตรวจนี่
คนไข้ที่มาคือจ๊อบหรืออีกชื่อว่าไอ้จ๊อบเด็กวัยคะนองที่ชาวบ้านต่างเอือมละอา จ๊อบเปิดแผลให้หมอพงดูเป็นแผลผุพองที่หัวไหล่หมอพงตรวจดูก็สงสัยว่าน่าจะเป็นเชื้อราและคนไข้น่าจะเกาจนแผลเริ่มเน่า หมอพงจึงให้ยาทามาสองตัวแต่ก็ดูเหมือนไอ้จ๊อบพยายามจะบอกว่าไม่น่าใช่เพราะเขาคันและปวดมากๆจนหมอพงต้องเสียงแข็งและไล่กลับโดยไม่คิดเงิน วันถัดมาหมอพงถามถึงจ๊อบกับพยาบาลกุ๊กพยาบาลกุ๊กเล่าว่าจ๊อบเป็นคนเกเรไม่เอาถ่านอาศัยอยู่คนเดียวหลังจากยายของจ๊อบตายไปก็ไม่ทำการทำงานเที่ยวก่อเรื่องไปทั่ว พยาบาลกุ๊กเสริมว่าถ้าไปรักษามันอีกมันไม่มีเงินให้หมอหรอก แต่พอถึงเวลาพลบค่ำในวันนั้นไอ้จ๊อบก็มาหาหมอพงอีกครั้งคราวนี้ไอ้จ๊อบมาในสภาพเจ็บปวดยิ่งกว่าเมื่อวาน
หมอช่วยผมด้วย มันเจ็บปวดเหลือเกิน เอาใจเย็นก่อน นี่นายได้ทายาที่หมอบอกไปหรือเปล่า หมอ หมอกลัวว่าผมไม่มีเงินจ่ายใช่ไหม นี่ไง ผมมีเยอะเลย ไม่ใช่เรื่องนั้นนะ
หมอพงที่ตกใจกับอาการของจ๊อบมองดูเงินในมือที่สกปรกเลอะเทอะอย่างน่าประหลาด หมอพงพาจ๊อบเข้ามาตรวจแต่พอเปิดดูแผลกลับพบว่าแผลดูขยายวงกว้างกินพื้นที่ใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อวานและแผลก็ดูผุพองน่ากลัวมากขึ้นบางส่วนมีหนองไหลออกมาส่งกลิ่นเหม็นอย่างมาก หมอพงใช้ยาที่แรงขึ้นและได้ถ่ายรูปไว้ระหว่างที่ตรวจไอ้จ๊อบก็สบถคำหยาบต่อว่าหมอพงตลอดเวลา และเมื่อตรวจเสร็จหมอพงก็ได้ให้จ๊อบกลับไปก่อนเขาขอหาข้อมูลกับโรคของจ๊อบที่เป็นอยู่ให้ได้ก่อน หมอพงได้กลับมาที่บ้านหมอพงยังตกใจกับอาการของจ๊อบ เขาค้นหาข้อมูลและโทรปรึกษาเพื่อนที่เป็นโรคผิวหนังโดยเฉพาะและส่งรูปไปให้ดูแต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นโรคอะไร
ขอโทษทีว่ะเดี๋ยวข้าเช็คกับเพื่อนหมอให้อีกทีนะ โอเคขอบใจมากนะ
พอวางโทรศัพท์จากเพื่อนก็มีคนมาที่หน้าบ้านนั่นก็คือจ๊อบจ๊อบเจ็บปวดทนไม่ไหวจนต้องบุกมาที่บ้านของหมอพง หมอพงก็รู้สึกว่ามันเริ่มประหลาดและพยายามตอบเลี่ยงๆให้ไปที่คลินิกพรุ่งนี้เช้า
เชื่อหมอนะทนอีกคืนนึงพอพรุ่งนี้เช้าค่อยมาหาหมอที่คลินิก จะทนอะไรวะก็กูบอกว่าให้รักษากูไงไอ้หมอจะฉีดยาอะไรก็ได้กูทนไม่ไหวแล้ว
หมอพงจำใจต้องดูแผลให้กับไอ้จ๊อบปรากฏว่าแผลนั้นน่ากลัวมากกว่าเดิมมันเหมือนกัดกินผิวหนังของไอ้จ๊อบเข้าไป และพอสังเกตดีๆกลับเห็นว่าทำไมแผลเหมือนมีหน้าคนโหยหวนและดูเหมือนมันจะขยับได้ หมอพงรีบคิดและบอกให้จ๊อบรออีกสักพักเขาจะเรียกรถจากโรงพยาบาลให้มารับทันที และรีบออกจากห้องไปโทรหาเพื่อนหมอที่โรงพยาบาลจังหวัด
รีบรับสิรับสักทีสิวะ หมอทำไมมันเจ็บแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
พอหมอพงเข้าไปดูกลับพบภาพที่น่ากลัวสยดสยองยิ่งนัก แผลพุพองของไอ้จ๊อบปูดโปนออกมาเหมือนหัวของมนุษย์มีหน้ามีตา และเนื้องอกสยองนั้นก็ค่อยๆปูดออกมาเหมือนมีชีวิตเป็นของตัวเอง
แก เอาเงินทองของพวกข้ามา แกก็ต้องเอามาคืนแกต้องชดใช้
ทันใดไอ้จ๊อบก็คว้ามีดผ่าตัดของหมอพงตั้งใจจะแทงเข้าไปที่เนื้องอกประหลาดนั้น และก็เหมือนกับว่ามือข้างนั้นของไอ้จ๊อบเหมือนถูกบังคับด้วยคนอื่นและแทงเข้าที่คอหอยของไอ้จ๊อบเอง เช้าวันรุ่งขึ้นไม่มีใครมารับศพของไอ้จ๊อบเลยศพได้ถูกส่งให้ยังวัดเพื่อทำพิธีทางศาสนาอย่างไร้ญาติ ที่น่าฉงนก็คือแผลเนื้องอกนั้นกลับกลายเป็นเพียงแผลผุพองปกติที่หัวไหล่เท่านั้น และหมอพงก็ได้รู้จากคนในวัดที่มารับศพว่าไอ้จ๊อบนั้นหาเงินหาทองมาใช้ชีวิตแบบสำมะเลเทเมา จากการที่ชอบไปแอบขุดศพตามสุสานต่างๆและเอาสมบัติที่ติดตัวศพเหล่านั้นไปขาย และเนื้องอกนั้นอาจจะเป็นคำสาปของคนตายที่ไอ้จ๊อบไปเอาสมบัตินั้นมาขายก็เป็นได้ วิน กิ่ง และเอส เป็นพ่อแม่ลูกครอบครัวชาวสวนที่อยู่กันอย่างพอเพียงมีความสุขกันตามอัตภาพ เอส ที่เป็นลูกชายชอบการเดินป่าเวลาที่มีช่วงว่างจากการเพาะปลูกทำสวนก็จะออกเดินทางไปปีนเขาบ้างเดินป่าบ้างตามที่ต่างๆ คราวนี้หลังจากผ่านช่วงเก็บเกี่ยวเอสก็ขอวินกับกิ่งไปเดินป่าเหมือนกับทุกทีแต่ทว่าคราวนี้เอสกลับไปนานกว่าปกติผ่านไปหลายวันจากวันที่บอกว่าจะกลับมาก็ยังไม่กลับมาสักที กิ่งที่เป็นห่วงก็ได้ข่าวจากเพื่อนบ้านว่ามีคนเห็นเอสไปเจอกับพระธุดงค์ในป่าแต่ความจริงเป็นหมอผี ซึ่งก็ยิ่งทำให้กิ่งเป็นกังวลยิ่งกว่าเดิม แต่ไม่กี่วันต่อมาเอสก็กลับมาที่บ้านทั้งวินและกิ่งดีใจที่ลูกชายกลับมาอย่างปลอดภัย แต่เอสดูโทรมจนตาโหลท่าทางก็เหมือนไม่มีจิตวิญญาณ หลังจากที่กลับมา วันๆก็เอาแต่นั่งอยู่ที่แคร่หลังบ้านเอาแต่เหม่อมองไปโดยไม่มีจุดหมายพึมพำอยู่คนเดียวไม่หยุดข้าวปลาก็ไม่ยอมกิน วินกับกิ่งเห็นลูกชายเปลี่ยนไปแบบนี้ก็ได้แต่เป็นห่วงแต่ทำอะไรไม่ได้ กิ่งได้ลองไปเปิดเป้ที่เอสใช้เดินป่าที่ตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่เปิดเอาของออกมาสักที ก็ปรากฏว่าข้างในมีแต่เศษกิ่งไม้ใบไม้ไม่มีของอย่างอื่นเลย แต่เมื่อสังเกตดีๆก็พบว่ากิ่งไม้นั้นทำมาจากทองคำ ทำให้ทั้งวินและกิ่งสงสัยว่ามาจากไหน อยู่มาคืนหนึ่งเอสก็หายตัวไปกิ่งตกใจและพยายามตามหาไปทั่วบ้านแต่ก็ไม่เจอสักที จนกิ่งได้ยินเสียงเจ้าดำหมาของที่บ้านกำลังเห่าเสียงดังจึงได้เดินไปดู เธอก็พบว่าเจ้าดำกำลังเห่ารูอะไรสักอย่างที่เนินดินหลังบ้านทั้งๆที่ตรงนั้นไม่เคยมีรูมาก่อน รูนั้นมีขนาดพอที่คนจะมุดเข้าไปได้ พอกิ่งเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงของเอสพึมพำดังออกมา พอเธอมองเข้าไปข้างในก็เห็นเอสกำลังนั่งขดตัวอยู่ในรูนั้น เอสส่งเสียงออกมาว่าเขาหิวเหลือเกินเขาอยากกินเขาอยากกินไก่สดเหลือเกิน กิ่งตกใจที่ได้ยินอย่างนั้นแต่ก็ยอมทำตามที่เอสขอ หลังจากนั้นเธอก็เอาไก่สดมาวางไว้ที่หน้ารูนั้นซึ่งยิ่งผ่านไปรูนั้นก็ยิ่งกว้างขึ้นยิ่งลึกขึ้นจนเรียกว่าเป็นถ้ำเล็กๆได้แล้ว เพราะตอนนี้กิ่งทั้งมองไม่เห็นตัวเอสและก้นถ้ำแต่ก็ยังได้ยินเสียงเอสดังออกมาว่าขอไก่สดเยอะๆเพิ่มขึ้นอีก คราวนี้กิ่งเลยเอาไก่สดมาวางไว้เกือบสิบตัวแต่จะวางบนพื้นก็ไม่ดีเธอก็เลยใส่หม้อไว้ก่อนจะทิ้งไว้หน้าถ้ำเหมือนทุกที แต่เมื่อถึงตอนเช้าพอจะมาเก็บหม้อก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น หม้อที่ใส่ไก่ไว้นั้นว่างเปล่าแต่มันได้เปลี่ยนกลายเป็นทองทั้งหม้อ วินได้ลองตัดบางส่วนไปให้ร้านทองตรวจดูก็ปรากฏว่าเป็นทองคำจริงๆ แต่คืนนั้นเอสยังส่งเสียงออกมาจากถ้ำอีกว่ายังไม่พอหิวมากแค่นี้ยังไม่พอ กิ่งไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง วินคิดว่าแบบนี้คงต้องเป็นวัวทั้งตัวก็เลยเอาทองที่ได้มาไปซื้อวัวมา วินฆ่าวัวและเอามาวางไว้ที่หน้าถ้ำเหมือนทุกทีแล้วก็เอาพวกถ้วยชามช้อนส้อมต่างๆมาวางไว้ด้วยแล้วก็กลับไปอยู่ในบ้านเหมือนทุกครั้ง พอถึงตอนเช้าวัวทั้งตัวก็หายไปเหมือนพวกไก่สดส่วนพวกถ้วยชามก็กลายเป็นทองคำทั้งหมด วินกับกิ่งทยอยเอาทองที่ได้มาไปขายทำให้มีเงินเยอะขึ้นสภาพความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น จนเพื่อนบ้านเริ่มสงสัยว่าทำไมอยู่ๆทั้งคู่ก็รวยขึ้น ถ้ำที่สวนหลังบ้านนั้นดูเหมือนว่าจะใหญ่และลึกขึ้นเรื่อยๆเสียงร้องโหยหวนจากในถ้ำก็ดังออกมาบ่อยขึ้นและเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมา แล้วคืนหนึ่งก็มีเสียงดังออกมาจากในถ้ำว่าอยากกินคนอยากกินคน อยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่กิ่งจะเอาทองไปขายก็เผลอทำช้อนทองคำหล่น ป้าแชมที่เป็นเพื่อนบ้านบังเอิญมาเห็นก็ตกใจแล้วคิดว่าเอามาจากไหนช่วงนี้ถึงได้ดูมีเงินร่ำรวยขึ้น และในคืนต่อมาที่เงียบสงัดผิดจากทุกๆคืนในบ้านสวนนั่นเอง ป้าแชมได้แอบตามกิ่งที่มาที่ถ้ำเหมือนทุกคืนทำให้รู้ว่ากิ่งเอาทองคำมาจากในถ้ำ ป้าแชมไม่รอช้าเมื่อเห็นกิ่งเดินออกจากถ้ำไปก็รีบเข้าไปในถ้ำในถ้ำนั้นไม่สูงไม่เตี้ยพอจะเดินเข้าไปได้แต่ว่ามีกลิ่นเหม็นมากแต่ด้วยความโลภป้าแชมก็ยังฝืนเดินเข้าไป คล้อยหลังป้าแชมที่เดินเข้าไปในถ้ำหน้ากิ่งก็โผล่มามองหลังป้าแชมด้วยสีหน้าที่รู้สึกผิด ใช่ทั้งหมดเป็นแผนของกิ่งที่ล่อให้ป้าแชมเข้าไปในถ้ำ ถึงเธอจะเสียใจแต่ก็ต้องทำเพื่อลูกของเธอ ป้าแชมที่เดินเข้าไปในถ้ำสักพักก็เจอกับส้อมทองบนพื้น เดินไปอีกสักพักก็เจอกับช้อนทอง ป้าแชมดีใจที่เป็นอย่างที่คิดไว้ก็เลยเดินลึกเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆ ยิ่งเดินลึกเข้าไปกลิ่นในถ้ำก็ยิ่งเหม็นบรรยากาศภายในถ้ำก็ดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆยิ่งลึกเข้าไปรูปร่างของถ้ำก็ดูแปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นดูเหมือนไม่ใช่ถ้ำจากธรรมชาติและก็ไม่ใช่ฝีมือคนขุดขึ้นเหมือนเป็นฝีมือของอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ ตามผนังและพื้นถ้ำมีทั้งรอยคราบเลือดรวมถึงกระดูกสัตว์กองอยู่ตามทางแต่ว่าด้วยความโลภป้าแชมเลยมองข้ามของพวกนั้นไปหมด ข้าหิว ข้าหิว ข้าหิวเหลือเกิน มาแล้วสินะ อาหารของข้า แล้วอยู่ๆป้าแชมก็ได้ยินเสียงที่น่ากลัวดังมาจากความมืดเบื้องหน้า ที่ตอนนี้มีบางอย่างกำลังส่องแสงเป็นประกาย เมื่อป้าแชมจ้องเข้าไปก็ต้องตกใจกลัวสุดขีด ประกายแสงนั้นมาจากดวงตาของแมงมุมตัวใหญ่ ไม่สิ มันคือคนที่ผสมกับแมงมุมจนเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูน่ากลัวน่าขยะแขยง ป้าแชมพยายามหนีแต่ด้วยน้ำหนักของทองที่อุ้มมาทำให้เธอล้มลงกลิ้งไปกับพื้น อาหารของข้า ไม่นะ ไม่ อย่าทำอะไรฉัน อยากได้ทองนี้ไหม ฉันแบ่งให้นะ ไม่สิ เอาคนละครึ่งไหม และในคืนนั้นก็มีเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ก็ดังสะท้อนก้องออกมาจากในถ้ำหลังสวน วินกับกิ่งได้แต่นอนฟังเสียงร้องโหยหวนนั้นด้วยความรู้สึกที่ผิดแต่ก็ต้องทำเพื่อลูก แต่เมื่อเสียงร้องนั้นเงียบไปไม่นาน ทั้งคู่ก็ต้องตกใจ เมื่อเอสในร่างคนครึ่งแมงมุมได้มาปรากฏอยู่เหนือพวกเขา ยัง ยังไม่อิ่ม แต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น ทั้งคู่ก็พบว่าที่ดวงตาของเอสนั้นกำลังร้องไห้อยู่ เอสพยายามส่งเสียงออกมาว่าเขาไม่อยากทำลายพ่อแม่ เขาขอโทษที่หลงผิดจนกลายเป็นแบบนี้ เขามาลาทั้งคู่ แล้วเอสในร่างครึ่งแมงมุมก็จากไปโดยไม่แตะต้องทั้งคู่ วันต่อมาวินกับกิ่งก็เข้าไปในถ้ำหลังสวน ก็ปรากฏว่าเอสได้หายไปแล้ว ตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ ทั้งคู่เลยตัดสินใจปิดปากถ้ำนั้นไว้ ทั้งคู่ได้ลองสืบดูจนพบว่าหมอผีที่เอสไปเจอเป็นฤาษีดำจากเขมร เขาได้สอนวิชาแมงมุมแม่ไม้ดำที่สามารถเปลี่ยนของต่างๆให้เป็นทองได้ แต่ว่าถ้าฝึกผิดพลาดจนของย้อนเข้าตัวก็จะเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นแมงมุมแทนเหมือนที่เอสเป็น หลังจากนั้นในหมู่บ้านก็เริ่มมีข่าวเรื่องที่สัตว์ต่างๆตามบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู หมา กาไก่ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องสัตว์หายไปนี้ดำเนินไปถึงสามเดือน ก่อนที่จะเริ่มสงบลงและก็ไม่มีข่าวอีกเลย และวินกับกิ่งก็ไม่ได้ทราบข่าวคราวของเอสเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา